ไม่เปลี่ยนโรเล่เลยน้องโรเนี่ยก็จะไม่แต่ปีว่า
เป็นมันคือมันมาที่นะ
มันไม่ตื้อ
อันนี้ปีกูกะดีเก้าใช่ไหมของ
ต่างๆคนกันเลย
มันแต่สามคนอะไรน้อง
ร่ามคนใช่ไหม วันนั้นไปเอาอะไรพี่
เหลือไม่เลยทุกวันโรตัสแต่ว่าเรามีไอ้มีเรามีไอ้ลักตั้นมดนี่น้องมีสลิปมดเลยนี่น้อง
สลิป
อืม
เอาหนัง มันสลิปจะมาติดตันเมีย
มัน
ไอ้ที่มันบอกก็ว่าเป็นเบื่อเดียว
ก็ว่าได้ก็ว่าเวียนกินได้ทำนองปานนั้นแล้วน้องก็จะไม่ก็ว่าเวียนกิน
ว่าเวียนอะไรเดินจะรถตรงกัน
มันแต่ว่าเรามีลักตั้นมดดูเปียวไว้กันเลยเหรอ
ถึง เอาบินนี่เอาออกไปแล้วถึงเอาอีกคันออกมา
มัน จ่ายอะไรก็ว่าปานนั้นเลย
ถึง จะออกไปกี่คันนะ
แล้วก็เจอมันเดี๋ยวมันมีสลิปมดอ่ะน้อง
อ๋อ
นี่
ตีกันแล้ว
ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจของบจนที่ปัตตาลุงเนาะ
อ่า
นะพอดีประธานทางสพอาใจก็ประธานมานะครับนะแล้วก็สืบสาวว่าวันนี้ปีจะมาขึ้นศาล
ค่ะ
ที่ศาลจังหวัดปัตตาลุงใช่ไหมครับ จากว่าคดีที่ว่าโลตัสมันก่อนที่ในปีใช่ไหมครับ
มันน้องมัน
ก็เอาตามเรื่องเลยแล้วกันครับตามนี้เลยครับ
กับน้อง
นะครับตามหมายจับของศาลจังหวัด สงขลา
กับ
นะครับนะที่จ104/2568นะครับ หมายจับออกวันที่11 กุมภาพันธ์ 2518นะครับโดยนาง
ค่ะ
นิจการก็คือปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
จึงต้องห้าว่ากระทำผิดฐาน นะครับนี่คือข้อห้านะครับนะ
กับน้อง
ร่วมกันลักทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่2คนขึ้นไป
กับ
โดยใช้ยานพาหนะ เพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุม
ค่ะน้อง
อันนี้คือข้อห้าตามหมายจับ
กับ
นะครับนะปีจะให้การหรือไม่การได้นะครับนะ
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวปีปรึกษาน้องคิดว่าถ้าว่าสมมติว่าเดี๋ยวนี้ผมอ่านชอบเมย์หรือปีนี่น้องซึ่งถ้าว่าเราไปซึ่งก็ว่า
เดี๋ยวไอ้นี่หนึ่งไม้
อ๋อ
อีกหนึ่งไม้ก่อน
ค่ะ
นี่เป็นไม้อันนี้ก็เป็นไม้จับด้วยนะครับนะของสร้างแป้งพิษณุโลก
ค่ะ
นะครับที่530/2521
ค่ะ
มาจับเอาวันที่12 ธันวาคม
ค่ะ
2567นะครับนะ ก็ ด้วยนางนิจการกับ เรื่องนี้ในไม้นี้เป็นเรื่องของความผิดฐานฉ้อโกง
มันเรื่องแต่ว่ากับไอ้คลิปแต่ก่อนเรื่องทำงานกันนี่น้อง
นะเราครับ
มี
ปีตอนนี้เป็นบุคคลตามหมายจับสองไม้
มันน้องมัน
ปีรับไหมปีเป็นบุคคลตามหมายจับนี้
เรารับอยู่น้องแต่ว่าปีวายแต่เดี๋ยวนี้ได้ขึ้นไปหมดตัวต่อปีที่ต่อปีหน่วยเดียว
ถูกไหมครับนี่ข้อมูลส่วนตัวของปี
จ้ะ มันน้องมัน
พอยันเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวปีไปทำบันทึกจับกุมเนี่ยเดี๋ยวส่ง
โอ้โห
สพหาดใหญ่ไปดำเนินการตามขั้นต่อไปก่อน
จ้ะ
นะครับนะ
มันหรือว่าอะไรถึงบอกปีที่ว่าถ้าไม่อะไรแต่ว่าก็ว่านั้น แล้วเรามีการเรียกปลอมในปีมีบินปลอม มันแต่ว่าเรามีการว่าใจนึ่งโซ่ปีนี้จะไม่คือมีเป้แต่ว่ามันแต่วันโพ้นนะแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่บางแก้วที่ว่าเดี๋ยวน้ำท่วมเหมือนนั้นเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันถือแต่ก็วันโพ้นตะกันตัวป้านนี่ที่ปัตตาลุงแต่ว่านี่ก็งานใหญ่เลยตึ้งหนึ่งตามปีที่ว่าถ้าว่าปีที่แค่เขาพูดได้ไหมว่า ได้ประกันตัวแต่เดี๋ยวฟังพี่
โดยปกติครับที่ว่าปี ที่เขาแจ้งความครับปีจะไปโดยการจ้างคนตลอดใช่ไหม
นั่นน้อง
รถยนต์ตัวนี้สพบางแก้วยึดไป
จ่ายจ่ายน้อง
ไปคนนี้ถูกต้องไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
ไปคนนี้
จ้ะ
ถูกต้องไหมครับ
จ้ะน้อง
แต่ว่าใครเป็นคนขับกับปกติ
ปีตัวนี้ครับ
ปีคนนี้ครับ ซึ่งพอดี การก่อเหตุนะครับส่วนมากกันที่เขาแจ้งมามันจะ ราคาโลตัสทั้งหมด
มันบอกว่าเราซื้อของน้องก็จะบอกว่ารอบจากนู้นถึงมาเวปะนั้นน้องมาเวถึงโลตัสบอกเราไม่ได้นั่นได้เลย
ถูกไหมครับ ครับ
เดี๋ยวดูบินมันอยู่ในนู้นผีอะไรผีไปกัดเต็มเป็นได้หมดแล้วนี้ มีบินซื้อของได้ครบเนี่ยน้อง
ที่เมคลี่ที่ว่าผีมาชาติมาเนียนครับมันเป็นเรื่องเปี่ยวและลาวกับเบียร์ใช่ไหม
จ่าย
ลาวกับซึ่งถูกโลตัสในต้นหมากลาวกับเบียร์พี่ไหม
ผีจะซื้อเหล้าก็เบียร์อะไรน้องบอกว่ามันเอาไปมันบาแต่ก่อนนั้นผีไปขายที่กองนัว
เออ
ที่บอกว่าพอเราซื้อเปิ้ลว่าทุกว่าเราซื้อจากนี่จะมาเราไปเอาวัวท้องบ่เตรียมจากอันนี้นะน้องนะเนี่ยปีมีรูปมันเลยแล้วก็มาเวซื้อของคือเวมันเวมันจุดทุ่นว่าปะ
ครับ แต่พฤติกรรมตรงนี้ครับนะก็คือปีใจรถมิตซูบิชิตรงนี้นะไปตังที่เขาตอนนี้ยึดไปที่สภ.
ค่ะ มันน้องมัน
บางแก้ว คือการก่อเหตุครับมันมีก่อเหตุที่ทางโลตัสก้องแมกลี่โลตัสก้องผัดลุงนะครับนะมีโลตัสก้องสาขากระบี่ มีสาขาตรังแล้วก็สาขานคร
ข้องหนาก้อนไม่ข้องหนาก้อนนั้นติว่าวันนั้นว่าข้องหนาก้อนมาจับเลยน้องเนี่ยปีเดี๋ยวไปน้องให้น้องได้ดู
ก็คือการที่ว่าพฤติกรรมตรงนี้ที่ว่าปีเอา
มัน
ซึ่งโดยมูลค่าแต่ละครั้งที่เอามาต่อได้เหล้าเบียร์นะ
ก็แล้วแต่น้องแล้วแต่ว่า
รถเข็นหนึ่งเต็มไหม
เต็ม
เต็ม ต้นบางจะเน้นพวกเหล้าหรือว่าเบียร์
เก้าเก้าเดี๋ยวจ้าทบกันไปน้อง
เขาก็แจ้งว่ามีการก่อเหตุนั้นกับปีชาย3 คนแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ครับยืนยันว่าเป็นผี1 คนก่อนแต่ว่าที่ผมสอบถามบอกว่านี้จากการ
ค่ะ
สืบสวนมานะก็ผมว่านี่สองคนนี้ด้วย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ก็ยืนยันแล้วกันว่าไปกับสองคนนี้ด้วย
ค่ะ
พร้อมกันถูกไหมครับ
มัน
ซึ่งโดยปกติผีปักเที่ยวไหนครับ
พี่อยู่บ้านน้องติดตัง
อ๋ออยู่ที่บ้านอยู่ตรัง ซึ่งไอ อีกไม้หนึ่งก้องปิดธนูโลครับก้องแป้งปิดธนูโลกันมูลค่าเท่าไหร่นะที่ว่าคดีที่ว่าก่อเหตุ
ช่วงเทศว่าเจ้าน้องช่วงเทศว่า
200,000 บาทซึ่งพี่ก็ไม่ได้ไปดำเนินการเลยนะ
ไม่ได้ไปแต่ว่าพี่ตูไปแจ้งกับจ้าไปแล้วก็บอกเลยว่าไอ้ปีปลอมแล้วก็ไอ้ห้าเบียร์ประกันไปปลอมแล้วก็คือไปหมอบตัว
อืม
เขาก็เล่นมาแล้วพี่
เพราะว่ามันมีไม้จับเลยนะ
มันระยะตั้งนี่น้องก็จะไม่ได้ไปตอนนั้นนะ
คือระยะทางมันก็เป็นอุปสรรคอยู่แล้วครับแต่ว่าในเรื่องของการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเราก็ต้อง
จ่ายแต่มันก็ใจน้องก็ใจ
ปฏิบัติ ในระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาทีนี้ครับเดี๋ยวจะส่งลงปากของสภ.หาดใหญ่นะครับพี่นะ
ครับผม
เจ้าหน้าที่ได้ทำร้ายร่างกายได้บีบ้างไหมครับ
ไม่น้องไม่
ไม่มีนะเจ้าหน้าที่ได้เรียกรับหรือว่ารับเบี้ยรับผลประโยชน์บ้างไหมครับ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีไม่มี
มีใครเรียกแบบแลกกับการแลกกับการจับกุมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีน้องไม่มี
ไม่มีนะ
ค่ะ
มีอะไรคือ บอกได้นะพี่นะ
ไม่มีน้องไม่มีคือน้องเขา ไอ้เป็นกันเองมาไม่มีไรน้องไม่มีไร
อืมก็ว่าผมก็ทำตามหน้าที่พี่น้อง
จ่ายน้องไม่ผือได้ไม่ผือได้น้องเอาตามนั้นเลย
เออ ครับเราไม่ใช่ได้โกนอะไรกัน
มันน้องมันปีก็คอยว่ากันตาม
อ่า เออ
เรื่องตามราวกันนะน้อง
ครับผมก็